มีคนถามพลอยว่าทำไมพลอยไม่ซื้อที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพี่สาวคนนึงนะคะ แกถามมาว่าเฮ้ยน้องพลอยที่ตรงนี้มันแพงขนาดนั้นหรอทำไมอ่ามันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่หนึ่งงานเนาะทำไมมันแพงจังเลย วันนี้ก็จะมาตอบคำถามพี่สาวคนนี้นะคะ ว่าทำไมเนี่ยพลอยไม่ซื้อที่ตรงแถวๆบ้านพลอยนะทั้งๆที่location มันก็ดีนะทุก someone they ask us uh, why uh, we don't buy in here and why in here so expensive for maybe don't expensive for someone else but for me still expensive for me.
Uh, expensive and uh, how much was the land price? Uh, Buriram Samet, about twenty minutes from here. Our friends uh, know that someone want to sell the land one rai.
One rai about
They about two hundred thousand baht.
Yeah.
You can think that uh, if you drive from here, from our house, from this location, only twenty minutes out. The land price uh, was from this location where we live, uh, only twenty minutes. twenty minutes uh, car drive. And you get one, one rai about two hundred thousand baht. And if it's farmland, uh, you can get even cheaper. So you, you can just ask uh, why one rai here is three million and you drive twenty minutes.
Someone they try to sell.
Yeah, someone tried to sell uh, three nine is about uh, one thousand two hundred square meter. They want fast deal. What I'm thinking, it, it was quite good deal for someone who, who want to maybe uh, build house uh, near near city center. Yeah, and the price was uh, price was uh, one point five million.
พี่ๆค่ะก็อยากให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะว่าตรงนี้หนึ่งเลยที่นี่เนาะมันไม่ใช่ภูเก็ต ไม่ใช่สัตหีบ ไม่ใช่ชลบุรีไม่ใช่อะไรคือราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
Yeah.
ราคาถ้าถ้าอยู่ในเมืองนะ อันนี้พลอยเปรียบเทียบ คือคืออันนี้คืออย่าเอาอย่าเอาวิดีโอของพลอยไปเปรียบเทียบกับสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ หรือในจังหวัดใหญ่ๆ อย่างเช่นชลบุรีสัตหงสัตหีบหัวหงหัวหินเนี่ยอย่าเอาไปเปรียบเทียบนะ อันนี้คือเราเปรียบเทียบในจังหวัดเล็กๆ ที่อยู่ในภาคอีสานก็คือจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้คือพลอยอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะ ค่อยๆค่อยๆคิดกันเนาะเจ็ดแสนน่ะหนึ่งงานไม่แพงหรอกน้อง พี่อยู่หัวหินน่ะหัวหินแพงกว่าถูกต้องค่ะ เพราะว่าหัวหินเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวมันเป็นเมืองที่ชาวต่างชาติเขาไปอยู่กันเนาะแต่ที่บุรีรัมย์น่ะมันก็เป็นจังหวัดเล็ก ๆ มันไม่ได้เป็นจังหวัดที่special หรือท่องเที่ยวอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะอยากให้เปรียบเทียบกันแค่นี้ค่ะ เพราะว่า uh, you see post in the morning someone post uh, try to sell land.
Yeah, someone tried to sell land uh, near Centrum, uh, this uh, private hospital named Buriram Hospital.
เมื่อเช้านี้มีคนโพสต์ค่ะใน Facebook ว่าจะขายที่สามงานไหม
Yeah.
เมื่อเช้านี้นะคะ คุณเจเห็นมีคนโพสต์เนาะค่ะเนาะเขาขายสามงานอยู่แถวแถวโรงพยาบาลเอกชนในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะสามงาน one point five million
Yes.
อ่าล้านห้าหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้านะคะ ทีนี้แล้วมีฝรั่งเนี่ยมาคอมเมนต์ ฝรั่งคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้อะไรเนาะเขาก็มาคอมเมนต์ในในโพสต์ของคนนั้นนะคะเราไปอ่านดูเฉยๆเขาว่ามันแพง <laughs> you ask too much หรือเปล่าแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามความคิดเห็นของคุณเจ คุณเจบอกว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าพี่ๆลองคิดดูที่นี่นะคะ เขาขายเป็นล็อกเนาะ
You get here only two naan, one point five.
เออ ถ้าลองคิดกลับกันนะคะ ถ้าเราซื้อหนึ่งงานหนึ่งงานที่เนี่ย มันก็เป็นได้แค่สองอ่าสองล้าน ได้แค่สองงาน แต่ว่าอยู่ที่นู่นนะคะ ที่เขาโพสต์ขายน่ะอ่าสามงานล้านห้า
Yes.
มันก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเออบางคนเขาก็ไม่ได้รู้เนาะแต่ทีนี้อ่ามีพี่ถามว่าทำไมที่นี่นะคะถึงแพงแพงเพราะอะไรก็ที่ที่เราอยู่นะคะที่นี่นะคะ บ้านพลอยเนาะอยู่ใกล้อนุสาวรีย์รอหนึ่งนะคะ หรือวงเวียนช้างที่ว่าเรียกกันนะคะ อยู่ใกล้ก็คือประมาณ แปด นาที แล้วก็สนามช้างอารีนาก็ประมาณ ห้า นาที แล้วก็บิ๊กซีนะคะประมาณ สี่ นาที โรงพยาบาลบุรีรัมย์ประมาณ สิบห้า นาที มันก็ถือว่าใกล้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเรามีรถมันก็เนียๆเนาะไม่ไกลเท่าไหร่ บอกว่ามันแพง อันนี้เราพูดกันแค่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบในจังหวัดอื่น ถ้าจังหวัดบุรีรัมย์ก็ราคาก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามช้างอารีนาแล้วก็บิ๊กซีแมคโครแมคโครกับบิ๊กซีนี่อยู่ติดติดกันเลยโรบินสันก็อยู่ติดแมคโครอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ที่นี่นะคะ ราคาหนึ่งงานเจ็ดแสนแต่ตอนที่หนูซื้อเนี่ยประมาณได้เกือบสามปีนิดๆ ตอนที่หนูซื้อตรงนี้นะคะหนึ่งงานหกแสนแปดหมื่นบาท แต่ว่าหลังจากที่บ้านหนูมาสร้างแล้วก็มีคอนกรีตนะคะ ราคาก็จะขึ้นเป็น เจ็ดแสนนิดๆนะคะ หรือเจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนหกแล้วแต่เจ้าของเขาจะถามเนาะทุกคนมันก็ราคาแล้วแต่ช่วงแล้วยิ่งคอนกรีตมานะ พอคอนกรีตมานะคะ when concrete coming เนาะอ่า price ก็จะ expensive ก็จะ up นะคะ everywhere มี ความ
And water connection.
อ่าแล้วก็มีมีมีพี่คนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาบอกว่าคนที่มาซื้อที่ตรงนี้น่ะโง่อ่าเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันไม่มีไฟจริง ๆอ่ะมีไฟอ่ะมีไฟเป็นของ พี อี เอ เดินมานะคะ ไฟเนี่ยเราต้องไปทำเรื่องอยู่ที่ พี อี เอ นะคะ เราต้องไปขอเขาเพื่อที่จะขยายเขตเดี๋ยวเขาก็จะเอาเสามาลงให้นะคะ คือทำเรื่อง แต่ว่าเรื่องน้ำเรื่องน้ำที่เนี่ยค่ะ มันยังไม่มีการขยายเขตเข้ามา เราจะต้องใช้น้ำบาดาล แต่ว่าบ้านพลอยเนี่ยดีหน่อยช่วงนั้นเนี่ยประปาเข้ามาทำให้ ต้องเดินสายจากนู่นในหมู่บ้านขึ้นมาถึงบ้านยาย แล้วพลอยก็จะต่อจากบ้านยายมาที่บ้านพลอย ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนนะคะ ค่าน้ำแพงมากๆ บางเดือนเนี่ยพันห้าบางเดือนอย่างต่ำเลยห้าร้อยนะคะ เพราะว่าอ่ามันมันเดินสายท่อประปามาจาก หมู่บ้านเดอะสิริโฮมขึ้นมาถึงที่นี่ แต่ถ้าใช้น้ำบาดาลใช้น้ำบาดาลก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ห่วงบ้านรักบ้านด้วยความที่น้ำบาดาลเนี่ยมันเค็มเพราะมันเค็มเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ผ่านการกรองอะไรมาที่มันเป็นเกลือหรืออะไรกลั่นกรองที่มันถูกต้องเหมือนที่อยู่การประปา มันก็จะทำให้สุขภัณฑ์ของเราอะค่ะ สุขภัณฑ์เนี่ยก็คือพวกชักโครกพวกอ่างล้างหน้า พวกที่มันเป็นสแตนลงสแตนเลสอะมันกัดพอมันกัดเนี่ยมันก็จะเกิดสนิม มันก็จะทำให้สุขภัณฑ์เราเนี่ยเหลืองเหลืองไวมากนะคะเออเราก็เลยไม่ได้เลือกที่จะใช้น้ำบาดาลแต่แต่ถ้าใครที่จะมาอยู่ที่นี่ซื้อที่นี่นะคะนี่นี่เนี่ยแหละ นะคะ จะมาขอต่อกับบ้านพลอยน่ะไม่ได้นะ <laughs> ทุกคน ใครที่จะมาอยู่ที่นี่คุณก็ต้องเจาะน้ำบาดาลเอง แต่เจาะน้ำบาดาลก็สะดวกสบายไปอีกแบบนึงนะคะอืมแต่ เรื่องน้ำเนี่ยเสียทุกคนบางคนเขาไม่ได้อยากใช้น้ำบาดาลเนาะบางคนเขาก็แบบอาบน้ำแล้วคันบ้าง กัดผิวเขาบ้างเขาก็ไม่ได้อยากใช้ เหมือนอ่าที่ฝั่งนู้นนะคะเขามาซื้อแล้วเนาะแต่พอเขารู้ว่าเอ้ยต้องเจาะน้ำบาดาลเพราะว่าที่เนี่ยน้ำประปา มันยังไม่ได้ขยายเขตมาถึงที่นี่ เขาก็เลยไม่มาสร้างบ้านเลยทุกคนเขาก็ซื้อไว้เฉยๆนะคะ ที่ตรงนั้นที่เขาถมไว้เนาะนี่แหละค่ะ ทุกคนคือข้อเสีย ข้อดีคือเงียบสงบไม่มีอะไรที่มันวุ่นวาย มันก็เงียบสงบนะคะ ไม่ได้วุ่นวายอะไรก็รู้สึกว่าชอบที่นี่นะคะ ก็คิดถูกแล้วแหละที่มาซื้อที่นี่นะคะโอ
Yeah, ask more questions uh, if you want to know uh, land prices or anything about Isan, Thailand.
ถ้าพี่ๆอยากรู้นะคะหรืออยากสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอบแบบนี้นะคะ เรื่องไหนที่รู้นะคะ ก็จะตอบแต่ถ้าเรื่องไหนที่ไม่รู้เราก็จะ skipping ไปเนาะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบใน อี พี นี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆวิดีโอดีๆที่เราจะมาแชร์ฝากทุกคนนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
Bye bye.